ทำความรู้จักเบลนิพาดา นักร้องลูกทุ่งหญิงหน้าหวาน เจ้าของเพลงดัง ให้เคอรี่มาส่งได้บ่ ยอดวิวสูงกว่า สองร้อย ล้านวิวแล้ว เบลนิพาดา ไอดอลสาวเลือดอีสาน ที่มากไปด้วยความสามารถทั้งการแต่งเพลงเล่นกีตาร์และร้องเพลง ซึ่งสาวน้อยคนนี้ก็ทำออกมาได้ดีในทุกด้าน และโด่งดังแบบก้าวกระโดด จนเราต้องขอพาไปส่องประวัติเธอคนนี้กัน เบลเคยเรียนที่โรงเรียนหนองเรือวิทยา และยังเรียนกศนควบคู่ไปกับการทำงานด้วย เส้นทางในวงการบันเทิงของเบลนิพาดา สาวน้อย ผู้มีน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ และมีผลงานการ cover เพลงใน ยูทูป มากมาย จนไปเข้าตาพี่ดีกฤษธรรมัสจึงทำให้เธอได้เข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหญ่อย่าง Grammy Gold ในเครือ จี เอ็ม เอ็ม Grammy แต่ก็ใช่ว่าทุกอย่างจะสวยหรู เพราะเธอต้องผ่านบททดสอบจาก The Mission ภารกิจตามฝันด้วยเสียงเพลง ตอนความฝันของสาวน้อยมัธยมเลือดอีสาน กับภารกิจการแต่งเพลงเอง เพื่อให้ตัวเองได้ร้องครั้งแรกให้ได้เสียก่อน ถ้าเธอทำภารกิจครั้งนี้สำเร็จตามโจทย์ที่ได้รับมอบหมาย บทเพลงนั้นก็จะเป็นซิงเกิลแรกในชีวิตของเธอทันที หรืออาจจะได้ศิลปินรุ่นพี่ในค่าย ไปถ่ายทอดอีกต่อหนึ่งก็ได้ ซึ่งเจ้าตัวก็สามารถฝ่าฟันภารกิจมาได้ จนมีเพลงเป็นของตัวเอง กับเพลงถอยใจ ที่ใช้เวลาแต่งเพียงหนึ่งวันเท่านั้น และเพลงนี้ก็ถูกคัดเลือกให้เป็นซิงเกิลแรกในชีวิตของเธออีกด้วย จนมาถึงซิงเกิลที่สร้างชื่อให้เบล เป็นที่รู้จักของแฟนเพลง กับเพลงให้เคอรี่มาส่งได้บ่ถือได้ว่าเป็นซิงเกิลที่ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม ทำให้เธอมีคิวเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศเกือบทุกวัน เบลนิพาดาเต็มวง เจ็ดหมื่น สองชั่วโมง รับเชิญ ห้าหมื่น